โอเค ไม่ใช่เลยนะไอคลิปนี้กลับมาพูดอีกแล้วเพราะว่าเพิ่งไม่ใช่ว่าเพิ่งดิสั่งไอ ขาตั้งกล้องมาเพื่อเอามาใช้กับไองานในพวกนี้แหละสั่งจากร้านซูคาเมล่านะใน Shopee อะไรเงี้ยซึ่งมันเนี่ยให้ดูอันนี้กล่องนะแม่งแบบกล่องใหญ่สัตว์อะตอนมาถึงอะแล้วแม่งสั่งตั้งแต่เดือนประมาณช่วง เดือนกรกฎาคมประมาณแบบช่วง7 เดือน 7มั้งสั่งในแอปสีส้มอะนั่นแหละแล้วแม่ง เลท1 เดือนพระเจ้าเพิ่งได้ของโอ้ยชิบหาย มาแกะเลยเนาะว่าจริงๆแกะเช็คไปแล้วแหละอันนี้มันราคาประมาณ900เกือบพันมั้งเป็นแบบ budget อะซื้อมาสำหรับคนเริ่มต้นอะตอนนั้นซื้อมาพร้อมกับไอ้ ขาไฟไม่ขาไฟดิพวกเซตไฟเซตอะไรพวกนี้แหละ แล้วอันนั้นเก็บไว้บ้านเพื่อนเพราะว่าของมันใหญ่นึกออกปะมันไม่มีที่มันมีที่ไว้ในนี้แหละแต่ว่าพอเอาไปใช้งานจะได้เอาไปใช้ตรงนู้นเลยไงแต่อันนี้ขาเราเก็บไปเองเพราะว่าอันนี้มันต้องใช้ แกะยากแกะเย็น ซึ่งโดยรวม แข็งแรงนะอันเนี้ยถือว่าใช้ได้เลย ไม่กระป๋องกระแป้งเหมือนที่แบบว่าเคยใช้ของเพื่อนบางตัวที่แบบแม่งกระป๋องกระแป้งอันนี้มันแบบใช้ได้เลยอ่ะอันนี้ไม่ใช่เลยนะไอ้ที่มาพูดเพราะว่าเผื่อคลิปต่อไปอะไรพวกนี้จะได้เอาตัวใหญ่นี่ไปตั้งถ่ายอะไรพวกนี้แล้วไงแต่ไม่ได้ถ่ายข้างนอกนะแต่ว่าถ่ายข้างในห้องจะได้แบบมีสเปซมีแบบมุมที่มันแบบแปลกใหม่มากขึ้นอะไรพวกนี้ไงอันนี้ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างนอกนะไป
ผู้ชมดูแล้วเว้ยถ้าเกิดมันเป็นเกาะกลางทะเลย้อนเวลาไปมันต้องไม่มีแต่พอมาถึงปัจจุบันมันมีอยู่เว้ยแล้วลักษณะน้ำที่เราเห็นน่ะมันไม่ได้แบบว่าเป็นพุ่งตรงอะแบบเหมือนเรือแต่มันเป็นเหมือนแบบตะกุยตะกุยน้ำอะ
โอเค วันนี้มาแบบว่ามุมแปลกตาหน่อยแล้วก็แบบเป็นคลิปพูดอีกแล้วอันนี้ลองใช้ขาตั้งกล้องแล้วมันจะแบบได้มุมที่มันโอเคหน่อยอันนี้ใช้เลนส์ fix แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกล้องตัวคูณนะมันก็จะแบบ ซูมเข้ามาเลย ก็ไม่เป็นไรก็วันนี้ก็จะมาแกะกล่องเพราะว่าสั่งของไว้แล้วก็แบบมีของที่แบบแม่ส่งมาด้วยเนาะเอาอันไหนก่อนดีวะมีตั้งแบบ2กล่องเลย อันไหนก่อนดีนะอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้น่าจะเป็น สาหร่ายมั้งแม่ส่งมาซึ่งเราไม่มีคัตเตอร์ต้องใช้กรรไกรอย่างนี้นะ โอเค นี่ไง โอ้ สาหร่ายแพ็คๆเลยอะตอนที่แบบเคยกินตอนเด็กนะถ้าใครเคยเห็นเป็นเรียกว่าไงนะเหมือนยี่ห้อซุยโกะวะถ้าแบบเคยกินตอนเด็กอะนะ ก็ อันนี้แม่ก็สั่งมาให้เป็นแบบของกินเล่นโอเคก็ใช้ได้อยู่ กล่องแรกผ่านไปอันที่สองเพราะว่าจริงๆอย่างที่เคยแบบบอกไว้คลิปก่อนๆไม่ได้บอกเดี๋ยวใช้คำว่า มันเดี๋ยวสักวันหนึ่งไงที่ว่าสั่งไฟโรเซ่มาเนาะอันนั้นก็ใช้ได้ดีแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นไฟคนละแบบกันอะอันนั้นมันเป็นแบบไฟวงอะเนาะแบบวงแบบเป็นวงๆเลยถ้าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวขึ้น insert ให้แต่ว่าไอ้ไฟที่ซื้อมาก่อนเนี่ยมันเป็นแบบไฟเติมอะเนอะแบบไฟ fill พวกเนี้ยก็แบบหาอีกตัวหนึ่งมาใช้ดีกว่าเพื่อแบบให้มัน layer แบบว่าแบบให้มันแสงมันเท่ากันแบบทั้งสองด้านเนี่ยเพราะถ้ามีไฟเดียวด้านนี้มันจะมืดด้านนี้มันจะสว่างไปอย่างเงี้ยมันจะสว่างแค่ด้านเดียวอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ แกะเลยอันนี้แกะง่ายเป็นถุงน่าจะเป็นกล่องอะแต่ว่าเขานี่ อันนี้มันจะแบบกึ่งๆเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรวะ เป็นไฟเอาไว้ส่องแบบเวลาเขาแบบแต่งหน้าพวกนี้แต่ว่าจริงๆซื้อแบบนั้นมาอีกรอบก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าขามันจะใช้พื้นที่เยอะแล้วก็อันนี้มันมีความไม่ได้อย่างคือมันข้างล่างเนี่ยตรงมันจะมีที่เก็บพวกของจะกระจุกกระจิกข้างล่างซึ่งโอเคอยู่ซึ่งถ้าให้ผมเดา <laughs> น่าจะสีชมพูเลยเพราะว่าบอกทางไม่ได้บอกทางร้านว่าขอสีอื่นนะอะไรไม่จริงมีสีอื่นแต่ว่า มันขี้เกียจไปนั่งคุยกับทางร้านเขาอ่ะอันนี้น่าจะเป็นตัวหนีบเอาไว้แบบว่า หนีบกับมือถือเลยตามรูปเนาะ นี่ อันนี้เป็นคู่มือนะเดี๋ยวคู่มือติดอันนี้เป็นคู่มือซึ่งไม่อ่าน อันนี้ แป๊บนึงนะ แกะได้ป่าวะ นี่ไง นี่เปิดแล้วละ อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนที่ควบคุมไฟเหมือนกันนะ อันนี้ไง อันนี้น่าจะเป็นตัวหนีบสักอย่าง <coughs> หนีบกับมือถือน่าจะใช้คู่กับอันนี้มั้ง อ๋อเหมือนกับว่าถ้าจะเก็บต้องคือเอาต้องอันนี้ล็อกเข้าไปก่อนในล็อกให้เท่าที่แล้วยังไงมันจะเอาขึ้นยังไง กลัวหักตรงนั้นนะ นี่ไงได้แล้ว ค่อนข้างที่จะ ดึงยากหน่อยถ้าเป็นอันนี้นะแล้วก็มีกระจกอยู่ดูซิว่าเราสามารถแกะมันได้ไหมเดี๋ยวเอาของช่วยมาละ ที่นี่ ในการแบบว่า นี่ไง ใช้ได้ ยังไม่ทดลองไฟนะเดี๋ยวลองไฟอ๋อไฟมันเป็น USB ก็เดี๋ยวไปเสียบตรงนั้นก็ได้มั้ง โอเคถ้าเห็นตรงนู้นนะตอนนี้เราก็ set up ได้ละพอมีไฟวง2ตัวค่อยแบบโอเคขึ้นหน่อย เนี่ยได้ละอันนี้ต้องก้มมาหน่อยเพราะยังไม่ได้ adjust แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย ตอนนี้เราก็มีไฟวงประมาณ2ตัวละก็ ถือว่าโอเคใช้ได้เลยในความที่ว่าแบบวันนี้ฝนตกข้างนอกฝนตกแล้วก็ตอนนี้ก็มืดละก็น่าจะถ่าย set up อันนี้ละโอเคไปถ่ายรูปกัน โอเค ทีนี้มันก็ develop เสร็จแล้ว นี่ โอเค ที่แน่ก็ setup นี้ทำให้หน้าแบบขาวใสมากขึ้นนะ ตอนนี้คือแบบว่าเห็นอะไรวะ ปกติถ้าไม่เปิดมันจะเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะ ถ้าไม่เปิดมันจะเป็น อย่างนี้ อ่ะ ซึ่งมันสว่างข้างเดียวแต่อันนี้ เห็นหน้าชัดเจน ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่า จะถ่ายอะไร เพราะรู้สึกว่าก็หมดคอนเทนต์เหมือนกัน <laughs> จริงๆอ่ะ เพราะว่าแบบเหมือนแถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรถ่ายแล้วอ่ะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้